สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอนุบาลอนันตะที่เคารพรักทุกท่านครับ <coughs> ตอนนี้โรงเรียนอนุบาลอนันตะก็ กำลังเตรียมการเปิดภาคเรียน เตรียมการที่จะรอต้อนรับบุตรหลานของท่านนะครับ ในการเปิดภาคเรียนใหม่ ปีการศึกษา 2567 แล้วนะครับ ท่านผู้ปกครองที่ <coughs> จะจัดหาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้เด็กๆก็ได้มาโรงเรียนได้เลยนะครับ ตอนนี้ ครูแจงครูปายหน้าตาดีๆก็รอต้อนรับ เด็กๆต้อนรับผู้ปกครองอยู่แล้วนะครับ เตรียมเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มตอนนี้ก็มีผู้ปกครอง จำนวนหนึ่ง มารอรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เลื่อนชั้นจากป.3 ขึ้นป.4 ก็จะ เป็นนักเรียนหญิงก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะครับวันป.4 5 6 จะเสื้อแขนยาวนะครับ <coughs> เราเตรียมเด็กให้พร้อมท่านบุตรหลานพี่น้องผู้ปกครองก็เตรียมบุตรหลานให้พร้อมนะครับพร้อมที่จะเปิดเรียนดู เสื้อผ้าอาภรณ์กระเป๋ารองเท้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะครับ โรงเรียนก็จะเตรียมครู ตอนนี้ก็ จัดประชุมอบรมทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการยกระดับคุณภาพ ผู้เรียน นะครับให้สูงขึ้น ให้มีผลทางการเรียนที่ดีขึ้น เตรียมครูเตรียมอุปกรณ์ การเรียนการสอนเตรียมชั้นเรียนเตรียมห้องเรียน นะครับ เตรียมแม้กระทั่งอาคารสถานที่นะครับตอนนี้โรงเรียนก็ จัดหาสปริงบอร์ดที่เรียกว่าแทมโพลีนเพราะว่าแทมโพลีนก็จะมีอายุประมาณ1ปีนะครับตอนนี้กำลังสั่งก็น่าจะมาถึงช่วง เปิดเทอมพอดีนะครับ เพราะนั้นก็ฝากท่านผู้ปกครองว่า ให้สื่อสารกับครู ประจำชั้นนะครับ ว่ามีเบอร์โทรศัพท์อะไรปู่ย่าตายายเบอร์โทรศัพท์อะไรผู้ปกครองเด็ก ที่อยู่ทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดเบอร์อะไรก็เขียนมาให้พร้อมให้ครบเพราะว่าเรื่องการสื่อสาร สัมพันธ์กับคุณครูประจำชั้นเนี่ยมีความจำเป็น ที่จะช่วยกันเร่งรัด คุณภาพผู้เรียนนะครับขณะนี้เนี่ยครูประจำชั้นกำลัง เก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเด็กนะครับเก็บข้อมูลเบอร์โทรศัพท์เบอร์ผู้ปกครองเบอร์นักเรียนด้วยนะครับเพราะว่าเราจะให้ครูใช้เบอร์ใช้โทรศัพท์ ที่เด็กมีเนี่ยเป็นประโยชน์ในการจัดการเรียนรู้ไม่ใช่เอา มีแค่เอาไว้เล่นเกมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ ให้ใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์ในการเรียนรู้ให้มากที่สุด นะครับเพราะนั้นก็ในวันนี้ก็คุยกันให้เปิดเรียนวันที่1พฤษภานะครับ วันพุธที่1พฤษภาเจอกันครับสวัสดีครับ